ดวงเดือนเมษายนนี้นะคะสำหรับของคนชาวราศีตุลทั้งหลายนะคะ โอ้ดูซิได้ Judgment อีกแล้วอ่ะไพ่ Judgment นะเป็นไพ่ที่แบบทำร้ายจิตใจคนดูอ่ะ <laughs> ทำร้ายจิตใจคนดูดวงและทำร้ายจิตใจหมอดูมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ใบเดียวใน 78 ใบที่ เขาเรียกว่าไงอะทุกอย่างสามารถพลิกผันได้พลิกผันและพลิกล็อกได้นะคะ ภายใต้การขีดเส้นใต้ไว้ว่าห้ามคาดหวังนะคะ ห้ามคาดหวังคาดการอะไรใดๆนะคะ เพราะว่าชีวิตช่วงนี้มันสุดแล้วแต่บุญแต่กรรมเหมือนกันนะคะ บุญทำกรรมแต่งนะคะ อยากดีก็ต้องเสริมดวงเสริมบุญสวดมนต์ไหว้พระนะคะ เพราะไม่งั้นนะคะ บางครั้งกำลังจะดีจะดีอยู่ก็เหมือนกับเขาเรียกว่า บุญมีแต่กรรมมาบังอ่ะก็อาจจะมีอะไรมาดึงมาฉุดเราไว้ได้นะคะ มันเป็นช่วงดูสิถ้าเป็นรูปไพ่ก็เหมือนพระเยซูมาประกาศผลนะคนนี้ไปเกิดใหม่คนนี้ตกนรกคนนี้ขึ้นสวรรค์อะไรก็ว่าไปนะ ชีวิตในช่วงนี้มักจะขึ้นอยู่ตามแรงบุญแรงกรรมนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอยากจะเฮงๆปังๆก็นั่นเลยสวดมนต์ไหว้พระดีที่สุดนะคะ หรือคุณจะมูเตลูอะไรของคุณ ก็แล้วแต่นะคะ ได้ใบแรกเลย3เหรียญนะคะ3เหรียญ3เหรียญในเดือนนี้ถือว่าการเงินดีนะจ๊ะ ใครที่ทำงานกิจการของตัวเอง หรือว่า ค้าขายเป็นเซลล์ได้ค่าอะไรที่ทำได้ค่านายหน้าได้เปอร์เซ็นต์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยถือว่าดีเลยนะคะ เขาเรียกว่าคล่องมือค้าขายทำงานอะไรแล้วมันได้เงินคล่องมือเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ มีลูกค้าหมุนเวียน คนที่ขายของก็ลูกค้าเก่าหมุนเวียนกลับมาอะไรเงี้ยถือว่าดีมากเลยนะคะ เนี่ยใครที่ทำงานเดี๋ยวได้ไพ่ Justice นะ เขาเรียกว่างานของคุณกิจการของคุณมันมีโอกาสได้โปรโมทได้แบบนำเสนอนู่นนี่นั่น แล้วก็มีคนแบบโอเคอะไรเงี้ยได้เห็นผลงานของคุณอะไรเงี้ยนะคะถ้าเป็นเดี๋ยวนี้มันก็น่าจะน้อยเกี่ยวกับเรื่องออก บูธเนอะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็อย่างประมาณได้ไปออกบูธหรือว่าลงโฆษณานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคนได้เห็นมากขึ้นใครจะลงโฆษณาก็ได้นะเขาเรียกว่าจะได้ลูกค้ากลับมานะตอนนี้ที่ทำกิจการของตัวเองเนาะจะซื้อโฆษณานะลงในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ลูกค้ากลับมานะคะ ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำไปนะอย่าลืมไอ้ใบนี้มันแรงอ่ะสุดท้ายก็อย่าคาดหวังนะ แต่ว่าได้ไพ่พระมานะ ช่วงนี้นะชัวร์ป๊าดเลยนะได้ไพ่ พระสังฆราชได้ไพ่ Hermit นะจ๊ะ อ่ะสายมูมูทันที <laughs> นะคะถ้าใครแบบมูไม่เป็นนั่นแหละแรงบุญอย่างเดียวสวดมนต์ไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณนะนี่นะไพ่สามเหรียญมานี่นะแม่หมอชอบกว่าไพ่เหรียญอื่นด้วยซ้ำนะมันเห็นผลชัดเจนอะถ้าคนแบบทำกิจการของตัวเองนะ อะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดทั้งมวลอะ โหมันเขาเรียกว่า ลูกค้ามันหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆเลยอะนะคะแล้วเดี๋ยวมันก็ได้ตังค์เป็นกอบเป็นกำเองแหละนะคะ คนที่ทำงานประจำนะ สมมติว่าทำงานกินเงินเดือนอยู่ก็เหมือนกันนะ ยุคนี้นะ อย่างที่ว่านะ อ้าว ก็หนูกินเงินเดือน ก็อย่าชะล่าใจไปเหมือนกันนะ เพราะมีไพ่ Judgment อย่างที่ว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะ ก็อยู่นิ่งๆเฉยๆ รอโชคชะตาไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ คุณก็ต้องแบบทำบุญเสริมดวงอยู่เหมือนกัน และถ้ามันเสริมดวงดวงปังนะคะ ผลบุญเต็มที่นะ มีเกณฑ์ที่ได้เลื่อน ขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ได้โชว์ผลงานให้เจ้านายเห็น แล้วก็เป็นที่ประทับใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเดือนนี้ดีนะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอย อุปถัมภ์ค้ำชูเลยทีเดียวเนี่ยเข้าหาผู้ใหญ่ได้เลยนะ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยนะคะ จะเอ็นดูรักใคร่อุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะ ถือว่าดีเลยนะ แต่ว่าอย่างที่ว่านะ เนี่ยมันไพ่ Judgment ต้องทายก่อน บางครั้งดีๆบางคนแบบพลิกล็อกไม่ดีเลยก็ได้นะ อย่าลืมไพ่ Judgment อิทธิพลแรงมากนะคะ เพราะยังไง เพราะภายใต้ไพ่ดีๆเนี่ย มันก็ยังมีไพ่ไม่ดีตรงเนี้ยมา สกัดดาวรุ่ง <laughs> กับไพ่ใบนี้นะ 3 ดาบกับ 8 ดาบ 8 ดาบเนี่ยนะคะ ก็เขาเรียกว่าระวังคนจะนำความเดือดร้อน นำปัญหานู่นนี่นั่นมาให้เหมือนกันนะคะ ก็อย่างที่บอกทายไปตั้งแต่ตอนต้นอ่ะ มันเหมือนกับบุญมีแต่กรรมมาบังอ่ะ ระวังจริงๆ เหมือนจะดีจะดีแล้วไอ้ตัวเนี้ยมาดึงเราเนี่ย มาดึงเราให้เกิดสถานการณ์ เกิดเหตุการณ์อะไรทำให้เราไปไม่สุดอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าต้องอาศัยแรงบุญช่วยนะ สภาวะจิตใจอารมณ์ในเดือนนี้นะคะ ก็ ระมัดระวังอาจจะเขาเรียกว่ามีความหงุดหงิดง่ายบ้างนะคะ มีความหงุดหงิดง่าย เห็นอะไรขวางหูขวางตานะคะ อย่างนั้นอ่ะ ใจร้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ใจร้อนนิดนึงอย่างเงี้ย แล้วก็ มี Temperance เข้ามาเลยนะ เดี๋ยวแม่หมอนับไพ่ใหญ่กันนะ 1 2 3 4 ถือว่าดีฮะ 1 เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 โอเค ไพ่ใหญ่ต้อง4ใบนะ เขาเรียกว่าในเดือนนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าปรับสมดุล ปรับเปลี่ยนอะไรตัวเองใหม่แล้วจะดีนะเนี่ย ปรับสมดุลเปลี่ยนแปลงหรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วจะดีขึ้นนะคะ อย่างที่บอก เน้นอีกแหละ เพราะมันเห็นชัดเจนอะ เน้นเลย สร้างบุญสร้างกุศล แล้วน่าจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงทำให้เราแบบพลิกดวงชะตาได้เหมือนกันนะ นี่นะคะ อ่ะ ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักคนที่โสดอยู่นะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอ คนเข้ามานะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่ามาหยิบยื่นมิตรภาพหรือว่ามาแบบเขาเรียกไงอะ อุปถัมภ์ค้ำชูนะ ในที่นี้อาจจะ ค้ำชูเรื่องการเงินก็ได้หรือไม่ใช่การเงินก็ได้อาจจะมาเป็นที่ปรึกษามาคอย support ดูแลเราในเรื่องอื่นๆให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือในเรื่องอื่นๆก็ได้อย่างนี้นะคะถือว่าก็ดีเหมือนดีเข้ามาก็ดีเหมือนกันนะคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาจะดีนะถ้าเจอประมาณเนี้ย ถ้าเป็นเด็กๆก็ยังไม่ค่อยแน่หรือว่าชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ และในเดือนนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วนะใช้คำว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังเรื่องความรักที่มันสลับซับซ้อนรักซ้อนซ่อนเงื่อนมีคนซ้อนเข้ามานั่นเองนะคะแล้วจะสร้างปัญหาให้ด้วยนะจ๊ะใครที่มีมาอยู่แล้วแต่ตั้งแต่เดิมฉันก็มีซ้อนมาอยู่แล้วระวังโป๊ะจ้ะ <laughs> เดือนนี้ระวังถูกจับโป๊ะได้นะจ๊ะเพราะว่าไพ่ Judgment มาก็อย่างที่ว่านะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ต้องระมัดระวังนะคะก็คือเรื่องอาหารการกินในเดือนนี้นะระวังบางคนแบบ เล็กๆน้อยๆก็คือกินมากกินมากินจนอ้วน <laughs> นะจ๊ะ น้ำหนักตัวขึ้นอย่างรวดเร็วแบบหนักหนาสาหัสขึ้นไปนะคะก็ อาจจะเป็นพวกอาหารเป็นพิษ รับประทานอะไรก็ต้องระมัดระวังอย่างนั้นนะคะการรับประทานอาหารจะส่งผลกับสุขภาพของคุณได้นะคะในเดือนนี้บางคนเขาก็แก้เคล็ดนะในเดือนนี้อย่างได้ไพ่เกี่ยวกับเรื่องอาหารมาอยู่ในตำแหน่งปัญหาเงี้ยก็คือแบบ ควบคุมอาหาร ให้กลายว่ามันเรื่องอาหารเป็นเรื่องลำบากสำหรับเราเงี้ยก็ใช้วิธีการควบคุมอาหารบางคนก็อาจจะเป็นช่วงที่กำลังควบคุมอาหารไดเอทอยู่ก็ได้นะคะอย่างนี้เนาะ น้องๆหนูๆใครที่เขาเรียกว่าเรื่องการเรียนอยู่อย่างนี้นะคะถือว่า เดือนนี้จะศึกษา อะไรเพิ่มเติมจะเรียนจะสอบอะไรยังไงเนี่ยเขาเรียกว่าสติปัญญาดีนะคะเรียนรู้ง่ายจดจำได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ